Totomo.
วันนี้จะมาโม้ร้านกาแฟครับที่มีความชิคมากๆ นั่นก็คือเขามีหนังสือการ์ตูนให้คุณได้นั่งอ่านกันแบบฟรีๆในระหว่างที่เข้าไปซื้อชาหรือกาแฟกินขนมจีบไปกินไปอ่านไปเพลินๆเลยครับ และที่สำคัญคือการ์ตูนที่เขามีเนี่ยมันเยอะมากๆนะฮะแล้วก็เป็นการ์ตูนที่ดังมากๆในยุค 90 นู้นเลยทีเดียวครับ แต่ละเรื่องนี้โอ้โหอยากจะบอกว่าแบบใครที่เคยอ่านมาแล้วเนี่ยได้กลับมาอ่านอีกทีนี่ได้กรี๊ดแน่นอนเลยทีเดียว แล้วก็มีครบทุกเล่มด้วยนะครับ ไม่ได้มีแบบขาดขาดเกินเกินๆนะฮะ ให้ไปนั่งอ่านกันเพลินๆเลยทีเดียวครับสำหรับร้านนี้มีชื่อร้านว่า House of Bean ครับ เขาก็อยู่ที่เสนานิคมซอย 42 แยก 6 นั่นเองครับวันนี้ผมก็มาโม้นอกสถานที่นะครับ ก็เลยไปเดินดูหนังสือเดินอ่าน ก็ไปเดินเลือกเพลินเลยทีเดียวครับ โดยเฉพาะคนที่ใช้ชีวิตผ่านช่วงยุค 90 มานะครับ ก็อาจจะค่อนข้างอินมากนะ เพราะว่าเป็นยุคที่มีร้านหนังสือการ์ตูนให้เช่าเยอะมากๆครับ ไม่ค่อยมีโซเชียลอะไรมากนัก เพราะฉะนั้นก็จะเป็นหนึ่งในที่ที่แบบหลายคนก็ไปคลุกไปยืมหนังสือไปนั่งอ่านอยู่ที่นั่นเลยก็มีฮะ ก็ในชั้นล่างเนี่ยถ้าจะให้แยกเป็นประเภทเลยก็จะเป็นการ์ตูนแนวเด็กผู้ชายหน่อยว่างั้นเถอะนะฮะ ก็จะมีการ์ตูนที่คุ้นหน้าคุ้นตาเนี่ยอย่างเยอะเลยทีเดียวครับ โดยเฉพาะที่คุ้นหน้าคุ้นตาผมก็จะมีอย่างก้าวแรกสู่สังเวียนเนี่ยอ๋ออิปโป้โอ้ยอย่างเท่เลยจอมเกบลูงี้ มีจอมหืนซิตี้ฮันเตอร์นะ มีบากิประจันบาน มีด็อกเตอร์เคโอ้โห และอีกเพียบเลยทีเดียวครับแล้วก็มีทัชโอ้โห เรื่องนี้คือที่สุดของที่สุดครับ เดี๋ยวจะมาโม้ตัวเรื่องให้ฟังอีกทีนะฮะ แล้วก็ในตัวร้านเนี่ยพอเดินทะลุเข้าไปหลังร้านก็จะมีอีกโซนหนึ่งด้วยนะครับเนี่ยมีหนังสือการ์ตูนให้อ่านอีกเพียบอีกเช่นกันครับ แล้วทีนี้ก็มีชั้น 2 ของร้านเนี่ยแหละครับ ที่จะเป็นอีกหนึ่งจุดที่เป็นแหมเหมือน rare item อีกจุดหนึ่งเลยก็ว่าได้ครับ เพราะว่าจุดที่ขึ้นไปชั้น 2 ของร้านเนี่ยเป็นชั้นที่แบบเอาใจสาวๆ เกือบ 6-70%เลย เพราะว่าจะมีการ์ตูนแบบเขาเรียกว่าการ์ตูนตาหวานนะฮะ โอ้โห เต็มเพียบครับ เต็มแผงเลยทีเดียวนะฮะ สาวๆที่เคยอินกับการ์ตูนตาหวานชอบมากๆเนี่ยขึ้นไปตามอ่านดูกันได้เลยครับเรียกว่าได้นั่งอ่านจิกหมอนฟิน อุ่นเตียงกันยับแทบทุกเรื่องกันเลยทีเดียวครับ และนอกจากนั้นเนี่ยก็ยังมีนวนิยายจีนให้อ่านด้วยนะครับโหนี่ก็ rare item อีกเช่นกันครับ มีครบเลยนะฮะ ดังๆนี่มากันเพียบครับ ทั้งของโกเล้งของกิมยง หรือแม้กระทั่งของจิ๋วถูเนี่ยโอ้โหอย่างเท่นะ เรื่องล่านี่หลีซีนี่อย่างมันมากครับ ใครไม่เคยอ่านนี่แนะนำเลยฮะมานั่งอ่านที่นี่เพลินๆแอร์เย็นฉ่ำสบายใจเฉิบ แล้วก็ขึ้นไปชั้น 2 แล้วเข้าไปด้านในสุดเนี่ยก็จะมีของ rare อยู่อีกจุด 2 จุดนะครับ จุดแรกก็จะเป็นนวนิยายของคุณนาราเนี่ยนะเพียบอีกเช่นกันครับ ให้เลือกอ่านกันเพลินๆนะฮะแล้วก็อีกหนึ่งไฮไลท์ที่เป็น item ลับของร้านนี้ครับ นั่นก็คือแมว นี่ก็คือบรรยากาศพวกหนังสือต่างๆ ที่อยู่ในร้าน House of Bean นั่นเองครับ ส่วนวันนี้ผมจะมาโม้การ์ตูนที่มีชื่อเรื่องว่า Touch การ์ตูนเล่มนี้เนี่ยถ้านับอายุของเขานี่กว่า 40 ปีแล้วนะฮะคืออยากจะบอกว่าเป็นการ์ตูนที่เมื่อ 40 กว่าปีที่แล้วเนี่ยดังมากๆครับเป็นการ์ตูนที่ขายได้แบบหลักโหหลายร้อยล้านเล่มอ่ะมันเป็นอะไรที่สุดๆเลยครับมันเป็นการ์ตูนที่ผมว่าเด็กผู้หญิงก็อ่านได้ชื่อเรื่องภาษาไทยก็ Touch ยอดรักนักกีฬานั่นเองครับเรื่องราวของ Touch เนี่ยนะฮะก็เป็นเรื่องของคู่ฝาแฝดคู่หนึ่งครับที่ชื่อว่า Touch แล้วก็ทัตสึยะกับคัตสึยะครับทัตสึยะเนี่ยเป็นแฝดพี่ตัวแฝดพี่ทัชเนี่ยก็จะเหลวไหลฮะไม่ค่อยเอาถ่านแล้วก็ไม่ค่อยเอาอะไรเลอะเทอะไปวันๆออกจะลามกจกกระเปดชอบไปแอบดูสาวๆออกกำลังกายที่แบบว่าเล่นกีฬาที่มันต้องใส่ชุดแบบว่าบิวนิดๆอะไรพวกนี้นะฮะแล้วก็เลอะเทอะไปวันๆนะครับส่วนคัตสึยะเนี่ยเป็นด้านตรงข้ามของทัชเลยฮะทั้งเรียนเก่งกีฬาก็ดีมีพรสวรรค์สุดๆนะแล้วก็เขาก็เลือกเล่นกีฬาเบสบอลแล้วก็เป็นนักกีฬาที่เป็นดาวเด่นของโรงเรียนเลยนะเรียกว่าเป็นตัวความหวังเลยนะฮะทั้งโอ้โหทั้งหล่อทั้งเก่งอ่ะสาวกรี๊ดกันทั้งโรงเรียนอ่ะเข้าไปโรงเรียนด้วยกันทั้งคู่ทุกวันเนี่ยนะฮะสาวๆก็จะมากรี๊ดมาทักทายสวัสดีแฝดน้องเนี่ยที่ชื่อคัตกันแทบจะทั้งโรงเรียนครับส่วนเจ้าทัชเนี่ยก็จะมีแต่แบบเด็กเลอะเทอะเด็กเนิร์ดเด็กอะไรเนี่ยมาแย่มาเล่นกับเขาแล้วก็เป็นเป้าหมายของพวกนักเลงอะไรด้วยอีกต่างหากครับเพราะว่าความกวนๆของเขาเนี่ยแหละฮะไอตัวแฝดพี่นะฮะและความน่ารักของเรื่องนี้คือทัชกับคัตเนี่ยเขาเติบโตมาโดยที่มีบ้านข้างๆมีเด็กที่เติบโตมาพร้อมกันกับพวกเขาครับเป็นเด็กสาวก็คืออายุเท่ากันหมดเลย3คนเด็กสาวคนนี้เขามีชื่อว่ามินามินั่นเองครับ3คนนี้เติบโตมาด้วยกันครับแรกๆเนี่ยก็เล่นกันยับจนทั้งสองบ้านเนี่ยตกลงใจกันว่าจะสร้างบ้านหลังเล็กอยู่ตรงกลางเพื่อให้ทั้ง3คนเนี่ยเข้าไปเล่นกันในบ้านหลังนี้ให้พังยับกันไปข้างหนึ่งเลยครับแล้วก็เขาก็เติบโตกันนะอยู่ในบ้านตรงกลางหลังเนี้ยนอกเหนือจากอยู่ในบ้านตัวเองแล้วนะครับเล่นกันไปเล่นมาวันคืนผ่านไปพอค่อยๆโตขึ้นเนี่ยจากที่เขามองว่าทุกคนเป็นเพื่อนเล่นกันหมดมันเริ่มแบบมีความเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นมันเริ่มมองเห็นเรียกว่าความสัมพันธ์ที่มันเปลี่ยนไปอะฮะคือแต่ละคนก็โดยเฉพาะฝาแฝดเขาก็เริ่มมองมินามิเนี่ยไม่ได้เป็นแค่เพื่อนเล่นในวัยเด็กแล้วก็เรียกว่าเริ่มมองเป็นแนวแฟนแล้วแหละว่างั้นเถอะนะก็เริ่มค่อยๆกลายเป็นรักสามเศร้าโอ้โหมันก็ทำให้เราได้แบบจิ้นกันสนุกเลยในเรื่องนะครับว่าทั้งทัชทั้งคัชเนี่ยเหมือนจะแอบหลงรักมินามิทั้งคู่ส่วนมินามิเนี่ยเหมือนจะมีใจให้คนนึงแล้วก็อีกคนนึงก็ยังแบบ 50-50 อะไรแบบเนี้ยโอ้โหแล้วมันก็จะลุ้นจิ้นแล้วก็ที่สำคัญคือตัวคุณนักเขียนเนี่ยนะครับเขาเขียนออกมาได้ทั้งซึ้งนิดๆทั้งให้ได้จิ้นเขียนมาได้ดีมากๆเลยครับนะทั้งเขียนทั้งวาดเลยเนี่ยคือแบบว่ามันกลมกล่อมมากครับสำหรับการ์ตูนเรื่องนี้อ่านแล้วแบบว่า feel good มากๆครับแต่ติดอยู่แค่นิดเดียวซึ่ง 40 กว่าปีที่แล้วเนี่ยคนที่เขาอ่านกันเนี่ยเขาก็มาติดตรงเนี้ยที่มันช็อกแบบโคตรช็อกช็อกสุดๆของช็อกเลยทีเดียวโอ้โหต้องไปอ่านกันครับว่าทำแบบนี้ได้ยังไงนะมันเป็นจุดช็อกใหญ่สุดๆของเรื่องเลยทีเดียวครับมันหลุดโทนของความสนุกความทะเลนความตลกโปกฮาความจิ้นความน่ารักอะไรต่างๆเหล่านี้หลุดไปแป๊บเดียวแต่ใหญ่ มากๆ ซึ่งจะเป็นอะไรนั้นต้องไปติดตามกันครับ ไปหาอ่านกันได้นะฮะ ถ้าหาอ่านที่อื่นไม่ได้ก็มานั่งอ่านกันที่ร้าน House of Bean ที่นี่กันได้สำหรับการ์ตูนเล่มนี้นะ Touch ยอดรักนักกีฬาครับ
Totomo.